ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เป็นนิจ มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย แล้วมันก็จะดับไปตามเหตุตามปัจจัย นี่เป็นปัจจัย ที่ธรรมชาติได้ให้แก่มนุษย์ เป็นปัจจัยแห่งการศึกษาที่ลึกซึ้ง ที่สูงที่ประเสริฐ ที่จะทำให้มนุษย์ที่เขลา ได้ค่อยๆฉลาดขึ้น มนุษย์ที่อยู่ในความมืด ได้ค่อยๆเดินเข้าสู่ความสว่าง เหมือนดังเช่นนางกิสาโคตมี ที่ปรากฏอยู่ในประวัติในสมัยพุทธกาล เพราะฉะนั้นนางกิสาโคตมีก็ ค่อยๆมองเห็น ประจักษ์ชัดในสิ่งอันเป็นสัจธรรม ก็ กราบทูลขอบรรพชาเป็นภิกษุณี ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประทานพุทธานุญาตให้บวชเป็นภิกษุณีได้ เมื่อบวชเป็นภิกษุณีแล้ว นางกิสาโคตมีก็ได้พยายาม ศึกษาธรรมะแล้วก็ฝึกอบรมปฏิบัติ แล้วก็วันหนึ่ง นางก็ ภิกษุณีองค์นี้ก็นั่งจ้องดูเปลวเทียน ก็มองเห็นความวับแวมวับแวมวับแวมของเปลวเทียน ที่เปลวเทียนไม่สามารถจะคงมีลักษณะของเปลวเทียนที่ส่องสว่าง เป็นรูปยาวหรือจะเป็นรูปกลมก็จะอยู่อย่างนั้น ไม่เป็นไปอย่างนั้น แต่จะวับแวมวับแวมไปเดี๋ยวก็สว่างโพลงเดี๋ยวก็ลิบหลี่ ภิกษุณีกิสาโคตมีก็นั่งจ้องเปลวเทียนด้วยจิตที่เป็นสมาธิ พร้อมอยู่ด้วยสติด้วยความสงบ และปัญญาก็ค่อยที่มีอยู่แล้ว ก็พัฒนายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนประจักษ์ชัด ในกฎแห่งธรรมชาติ กฎของไตรลักษณ์ กฎของอิทัปปัจจยตา กฎของอริยสัจสี่ กฎของปฏิจจสมุปบาท ไม่ได้กล่าวชัดหรอกนะคะว่าประจักษ์ชัดอย่างไร คือไม่ได้อธิบายรายละเอียด ก็บอกแต่ว่าประจักษ์แจ้งในสัจธรรมนั้นด้วยใจที่สัมผัส ประจักษ์แจ้งอย่างกระจ่างแจ้ง อย่างชนิด ชัดเจนเจนใจจนจะไม่หันกลับ ออกไปจากหนทางนี้หรือความประจักษ์แจ้งนี้อีกเลย ถ้าจะพูดอย่างคำของเราที่เราได้เคยพูดกันมาแล้ว ก็ต้องเป็นความประจักษ์แจ้งที่มองเห็นชัดเลยว่า ชีวิตนี้เป็นแต่เพียงกระแส ของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุตามปัจจัยตามธรรมชาติ เช่นนั้นเอง ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ไม่มีใครจะสามารถไปบงการให้ชีวิตเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นได้ตามใจ นอกจากจะต้องกระทำเหตุปัจจัยให้ถูกต้อง แล้วชีวิตนี้ก็จะประสบแต่ความสุขสงบเย็น นี่ก็เรียกว่า ธรรมชาติได้ให้ปัจจัยแห่งการศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิต ก็อยากจะพูดว่าเป็นการให้ที่สูงสุด ธรรมชาติแสดงอยู่ทุกวัน ถึงความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถึงความเป็นเพียงสิ่งสักว่าธาตุตามธรรมชาติ ถึงความที่เป็นเพียงกระแสของการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปตามธรรมชาติอย่างนั้นเอง แสดงถึงความว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน ธรรมชาติแสดงอยู่ทุกขณะ ฉะนั้นก็เตือนมนุษย์ เท่ากับเป็นการเตือนมนุษย์ ให้หันมาศึกษาและสนใจ ใช้สิ่งที่ธรรมชาติให้นี้ อันเป็นสัจธรรม มาศึกษาเพื่อเป็นปัจจัยแห่งการพัฒนาชีวิต จากระดับธรรมดาจากปุถุชน ไปสู่กัลยาณชน ไปสู่อริยชน คือจากระดับของศีลธรรม ไปสู่ระดับของปรมัตถธรรม เรียกว่าเป็นการให้ที่สูงสุดของธรรมชาติต่อมนุษย์ หรือแก่มนุษย์ คือเป็นการชี้ทางรอด หนทางนี้มี แต่ไม่ได้พาให้รอด ธรรมชาติพาไม่ได้ พาไปไม่ได้ แต่บอกหนทางให้สิ่งแสดงเป็นสัจธรรม แล้วก็ชี้ทางว่านี่แหละเป็นหนทางที่ควรเดิน เดินไปทางนี้ ไปตามทางนี้ ถ้าเดินตามทางนี้แล้ว จะประสบความรอดจากวัฏสงสาร สู่ความวิมุตติหลุดพ้นได้ แล้วก็จะได้มีอิสรภาพที่ประเสริฐสุด เหนืออิสรภาพใดๆในโลก นี่เป็นการให้สูงสุดของมนุษย์ แล้วจะไม่พูดว่าธรรมชาติเป็นเจ้าหนี้ผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรใช่ไหมคะ และการให้ทั้งหลายทั้งปวงของธรรมชาตินี้ เป็นการให้เปล่าด้วย ไม่ได้มีการทวงถาม ว่าเมื่อไหร่จะให้ตอบแทน หรือเมื่อไหร่จะให้คืน ไม่เคยถาม เป็นการให้เปล่า ไม่มีการเรียกร้อง หรือหวังผลตอบแทนจากมนุษย์ โดยประการใดๆทั้งสิ้น นี่เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นการให้เหนือการให้ทั้งปวง เพราะช่วยพัฒนามนุษย์จากการเป็นปุถุชน สู่ความเป็นกัลยาณชน แล้วก็สู่ความเป็นอริยชนในที่สุด แต่มนุษย์ก็ยังไม่ได้นึกที่จะตอบแทน และก็ในความรู้สึกก็มีความรู้สึกว่า ตราบใดที่ยังไม่ใช้ปัจจัยที่ธรรมชาติให้มา เพื่อการศึกษา เพื่อการพัฒนาชีวิตให้ถึงที่สุดแล้ว มนุษย์ก็ยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของธรรมชาติ สมกับที่ธรรมชาติได้ให้อย่างสูงสุด ให้เปล่า ให้อย่างด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี ด้วยความจริงใจ โดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของมนุษย์ต่อธรรมชาติจะมีอย่างไร ก็ลองคิดต่อไปนะคะ ก็น่าจะเป็นว่า มนุษย์ควรที่จะได้สนองพระคุณของธรรมชาติ ด้วยความกตัญญูกตเวทีสูงสุด ด้วยจิตสำนึกว่า นี้เป็นงานที่ต้องทำตลอดชีวิต คืองานการศึกษา ปฏิบัติธรรม หรือการประพฤติพรหมจรรย์นี้เป็นงานที่มนุษย์จะต้องทำตลอดชีวิต เมื่อพูดว่าต้องทำตลอดชีวิตไม่ได้หมายความว่าจะต้องสละบ้านสละเรือนสละการงาน เข้ามาเป็นนักบวช อยู่ที่วัดหรือเข้าป่าไปไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ถ้าหากว่ามีความแกร่งกล้าเข้มแข็งเพียงพอ มีสติปัญญาที่เฉียบคมเพียงพอ ก็อาจจะใช้ ที่บ้านนั่นแหละอาจจะใช้การงานที่ทำนั่นแหละเป็นการประพฤติธรรม โดยเข้าถึงหลักแห่งกฎของธรรมชาติไว้เป็นธรรมะประจำใจอยู่ทุกขณะ มองให้เห็น ความเป็นเพียงสิ่งสักว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเกี่ยวกับบุคคล หรือเกี่ยวกับการงานหรือเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือเกี่ยวกับวัตถุสิ่งของหรือเกี่ยวกับสังคมหรือเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่ภายนอกเข้าไปเกี่ยวข้องแต่ภายในให้มีหลักอยู่ในใจเสมอว่า โอ้มันเป็นเพียงสิ่งสักว่าเท่านั้นหนอ มันหาใช่สิ่งจริงไม่ เพราะมันไม่ใช่ตัวตนที่จะให้ยึดมั่นถือมั่นได้เลยสักอย่างเดียว ให้มีสติเตือนใจตนเองอยู่ทุกขณะเช่นนี้ นี่ก็เรียกว่าเป็นการประพฤติธรรม เป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะสนองพระคุณของธรรมชาติด้วยความกตัญญูกตเวทีสูงสุดคือสุดกำลังความสามารถตามเหตุตามปัจจัยที่มีในขณะนั้น เมื่อยังมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ ก็ต้องทำภาระที่รับผิดชอบนั้นให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อน แต่อย่าทำเฉยๆเพื่อไม่ให้ขาดทุนนะคะก็รำลึกถึงกฎของธรรมชาติไว้เป็นหลักเพื่อพิจารณาในใจ อ๋อมันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทำเถอะทำให้เต็มที่ให้เต็มฝีมือความสามารถแต่อย่ายึดมั่นถือมั่นนะว่าเป็นตัวตนเป็นเราเป็นของเราเพื่อว่าความทุกข์จะได้ไม่เกิดมารบกวนจิตใจใช่ไหมคะถ้าทำได้อย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นการสนองพระคุณของธรรมชาติที่เป็นผู้ให้ผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยจิตสำนึก ว่านี้เป็นงานที่ต้องทำจนตลอดชีวิตอย่างชนิดที่ ทำได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ณที่ใด เพราะมองเห็นแล้วว่า อันการงาน เป็นคุณค่าของมนุษย์ เป็นของมีเกียรติสูงสุดอย่าสงสัยไม่สงสัยก้มหน้าก้มตาทำงานไป พร้อมๆกับการประพฤติธรรมไปด้วยกัน นี้ก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่สูงสุด เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่แท้จริง